สวัสดีครับผมนะครับผมประเสริฐทองโตครับผมแอดมินดูแลเพจคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ 100% นะครับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับที่นี่ศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดปทุมธานีครับผมนะฮะสวัสดียามเช้าๆเลยเดี๋ยววันนี้ตื่นมาก็นะครับนะมันจริงรับออเดอร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับนะก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะต้องนะครับจะส่งนะครับนะ เช้านี้นะครับนะ3กล่องใหญ่ๆเลยอันนี้1ลังนะครับนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแองเจิลนะครับนะ4กล่องด้วยกันนะครับไปที่ภาคเหนือแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลอโรฟิลล์อีก2ขวดนะครับไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับผมนะครับผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ 100% นะครับหลายๆคนถามนะครับนะตอนนี้หลายๆคนก็ถามนะสินค้าอยากจะเอาสีเขียวตอนนี้สินค้าสีเขียวนะครับที่บริษัทเนี่ยไม่มีเลยนะครับสินค้าหมดมานานแล้วนะครับนะจะมีแต่สีฟ้านะครับแต่ว่าลูกค้าก็ถามว่าต่างกันไหมนะครับไม่ต่างกันครับนะเป็นคลอโรฟิลล์จากต้นอัลฟาฟาเช่นเดียวกันมีความเข้มข้นมีความบริสุทธิ์นะ 100% เช่นเดียวกันครับนะฮะนะดื่มทานได้เป็นประจำเนี่ยที่บ้านเนี่ยนะครับนะก็จะดื่มทานสีฟ้าอยู่แล้วนะครับดื่มทานง่ายครับทานไม่ยากแต่ความพิเศษของเขาก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับนะจะแตกต่างกันอยู่ที่เขาต้องการเครื่องหมายฮาลาลเท่านั้นเองนะครับเพื่อทำมาเพื่อนะครับ พี่น้องชาวมุสลิมเพื่อที่จะเอาไปทำการตลาดทางภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลอโรฟิลล์บ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับนะใครๆก็รู้ว่ายอดขายอันดับหนึ่งนะครับปีนี้เป็นปีที่ 20 แล้วเราขายกันมานะครับนะยาวนานมากๆเลยนะฮะสำหรับเช้านี้ก็เดี๋ยวจะส่งให้เนี่ยสายๆเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวก็จะออกไปส่งแล้วเพื่อที่จะให้มันทันตัดรอบวันนี้นะครับสินค้าจะได้ถึงวันพรุ่งนี้แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่ถึงมะรืนถึงแน่นอน 1-2 วันนะครับนะ 1-2 วันถึงแน่นอนนะอย่างไรก็ตามครับผมนะครับนะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับนะใครที่ต้องการนะครับนะก็ทักมาแล้วกันมีสต็อกครับนะสต็อกว่า มีพอสมควรนั่นแหละพอที่จะจัดส่งให้กับทุกคนได้นะครับไม่ต้องรอสินค้านานสั่งซื้อสินค้าโอนเงินนะครับนะหรือว่าใครที่ต้องการเก็บเงินปลายทางก็นะครับแจ้งเข้ามาได้นะครับนะจะส่งวันนี้พรุ่งนี้สินค้าถึงนะอย่างแน่นอนครับผมนะหรือรอจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับนะกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้คลอโรฟิลล์เข้มข้น 100% บ้านสมุนไพรชัยมงคลฝากคู่ขวัญอีกหนึ่งตัวครับนะผลิตภัณฑ์แองเจิลนะครับตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของมดลูกนะครับนะมดลูกสะอาดนะครับนะปวดท้องเมนเป็นตกขาวหนาวในอกมดลูกสกปรกคันภายในมีกลิ่นติดเชื้อง่ายหน้าท้องใหญ่ลมเข้าออกทางช่องคลอดได้เวลาเรามีเพศสัมพันธ์นะครับลมนะครับนะจอกคือช่องคลอดหลวมนั่นเองนะครับก็อยากให้อยากจะดูแลรักษามดลูกเราทำให้มดลูกเราสะอาดมีภาวะการเป็นตกขาวนะถ้าเกิดว่าเป็นตกขาวนานๆเนี่ยนะครับนะไม่ดีแน่อย่าปล่อยไว้อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้สังเกตตัวเราเองหรือเด็กวัยรุ่นนะครับนะเวลาเราเป็นรอบเดือนเนี่ยเป็นประจำเดือนนะครับนะมันก็จะมีอาการปวดนะครับผลิตภัณฑ์แองเจิลครับผมก็สามารถที่จะช่วยนะครับปรับสมดุลภายในนะครับปรับในเรื่องของมดลูกนะครับได้ทานควบคู่กันต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับนะกินควบคู่กันคลอโรฟิลล์เลือดดี2แองเจิลนะครับนะมดลูกเราดีผิวพรรณเราก็จะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลสุขภาพเราก็จะดีนะครับสวยวันสวยคืนเลยทีเดียวสำหรับคุณสุภาพสตรีฝากไว้นะครับคู่ขวัญคู่นี้ผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ 100% ครับผมที่นี่ศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดปทุมธานีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมประเสริฐทองโตลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปส่งของจะไปแพ็คเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะจะไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ